สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการใช้ Google Form นะคะ หลายคนที่ใช้ Google Form ในการเป็นตัว Input ข้อมูลไปไว้ในฐานข้อมูล Google Sheet หรือว่าตัวการทำงานอื่นๆเนี่ยจะต้องประสบปัญหานี้ก็คือว่า หัวข้อย่อยนะคะที่เรามีการเตรียมไว้ในฐานข้อมูล Google Sheet ของเรา ไม่ อัปเดตในส่วนของตัวที่เป็น Google Form หรือเราต้องมานั่งในส่วนของคีย์ข้อมูลเองนะคะใน Google Form ซึ่งมันทำให้เราเสียเวลาซ้ำซ้อน พอคีย์ใน Google Form เสร็จ เราก็ต้องมานั่งคีย์ใน Google Sheet อีก มันก็จะทำงานหลายรอบนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ใน Google Form นี่แหละ ชื่อว่า Dynamic Fields นะคะ เป็นการอัปเดตหัวข้อย่อยตรงนี้อัตโนมัติเข้ามาใส่ใน Google Form ของเรานะคะ วันโอเค วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีการนะคะในการอัปเดตข้อมูลจะต้องทำยังไง แล้วก็มีต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง ขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องมีข้อมูลฐานข้อมูลที่เป็นตัว Google Sheet ในรายการต่างๆก่อน อันนี้ของอาจารย์ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือจำพวกสีนะคะ มีข้อมูลเยอะมากเป็นร้อยตัวนะคะ ต้องการที่จะเอาข้อมูลพวกนี้ให้ไปอัปเดตใน Google Form อัตโนมัติเนาะ ทีนี้พอเราเตรียมฐานข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปสร้างที่เป็น Google Sheet ของเรา อ่าพูดผิด Google Form เนาะ ทีนี้นะคะอ่ะเราเข้าไปที่ Google Form แล้วก็อันนี้ใส่ชื่อเป็นอัปเดตแล้วกัน อัปเดตฟอร์มอัตโนมัติ อันนี้ ตัวแรกเป็น เลขที่เอกสารแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เป็นทำรายการ ทำรายการเป็นแบบเลื่อนลงนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น drop down list เนาะ อันนี้จะเป็นขายออก อันนี้เป็น รับเข้า เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะให้กรอกจำเป็นต้องกรอก ก็คลิก ติ๊กจำเป็นไป ทีนี้ตัวนี้เป็นชื่อสินค้าละกัน เป็น drop down เหมือนกัน เนาะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราสมมุติว่าเรามีฟอร์มแค่นี้ เราอยากจะให้ชื่อสินค้าที่เราทำไว้เนี่ยมาปรากฏที่นี่ วิธีการนะคะให้เราไปที่ ด้าน ขวามือนะคะ ด้านขวามือของเรา จะมีฟังก์ชันที่เป็นจุดสามจุดนะคะ เป็นตัวเพิ่มเติม เราจะไปดาวน์โหลดส่วนเสริมเข้ามาก่อนนะคะ ก็คือถ้าใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดส่วนเสริมเนี่ย มันก็จะไม่มีส่วนเสริมในฟังก์ชันฝั่งขวามือ เราไปที่จุดสามจุด แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดส่วนเสริม จากนั้นนะคะเราไปที่ค้นหาแอปใช้เป็นคำว่า Dynamic Field ค้นหาคำว่า Dynamic Fields นะคะ Dynamic Field Update Form Questions นะคะ คลิกไปเลย จากนั้นนะคะให้เราไปคลิกเลือกนะคะ Dynamic Field ตรงนี้ แล้วก็กดติดตั้งอ่าแล้วก็กดติดตั้งไปตามขั้นตอนนะคะ เขาก็จะให้เราขออนุญาตในใช้อีเมลของเรานะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จสิ้น ใครที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นคำว่าถอนการติดตั้งเนาะ เพราะว่าเราติดตั้งไปแล้ว กดออกไปปุ๊บ ในส่วนของฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นตัวส่วนเสริมขึ้นมาให้นะคะ ตัวส่วนเสริม ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็คลิกได้เลย แล้วก็มาคลิกที่คำว่า Dynamic Field พอขึ้นคำว่า Dynamic Field เสร็จปุ๊บ มันจะมีหัวข้อที่เป็นคำว่า Click Mapping Update Form Setting อะไรต่างๆนะคะ ของใครที่ไม่ขึ้นตัวชื่อ Click Map Create Mapping Update Form เนี่ย ให้ลองคลิกใหม่นะคะ ให้ลองคลิกกดออก แล้วก็คลิกที่ตัวหัวข้อที่เราต้องการ แล้วก็มาคลิกเลือกใหม่เนาะ บางคนจะขึ้นแค่คำว่าความช่วยเหลือเนาะ โอเค ทีนี้พอเราคลิกในส่วนของ Dynamic Field มาแล้วให้คลิกเลือกเป็น Create Mapping นะคะ ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะว่าจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลแล้วก็ประมวลผลเนาะอ่ะทีนี้เราจะเห็น Pop up สีม่วงตัวเล็กๆนะคะ ปรากฏขึ้นมาด้านฝั่งขวามือด้านล่าง ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะ เลือกก็คือเลือกว่าจะใช้ตัวคำสั่งคอลัมน์ไหน ตัวคำถามไหน อันนี้เราจะใช้ตัวชื่อสินค้านะ เราจะใช้ชื่อสินค้า แล้วทีนี้อันที่สองเป็นชื่อ Data Source ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะคะ เราจะเลือกเป็น Google Spreadsheet เพราะว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่ใน Google Sheet เนาะ จากนั้นนะคะ พอเราเลือก Google Spreadsheet เสร็จปุ๊บ มันจะมีตัว Open ไฟล์ที่เราทำเอาไว้เป็นฐานข้อมูล เราก็คลิกเลือก Open รอสักครู่ ทีนี้เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการก็คือตัวที่เป็น Test Dynamic Field โอเค จากนั้นเราไปเลือกตรงชื่อชีตตรงนี้นะคะ เป็นชื่อชีตเนาะ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ตั้งค่าชื่อเราเป็นชื่อชีตที่หนึ่งเลยนะคะ อ่ะ Data Selection ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วงคอลัมน์นะช่วงคอลัมน์ของตัวชื่อสินค้าที่เราวางไว้ในฐานข้อมูล ชุดคอลัมน์ตรงนี้ก็คือจะให้เลือกว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ อ่ะเรากลับไปดูที่ Dynamic Field ของเรา ข้อเสียของตัวที่เป็นคอลัมน์ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนชื่อหัวข้อตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเป็นสีเอ่อถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ จะไม่ขึ้นตัวเลือกให้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น product name เนาะ ลืมไปเลย เราลองเลือกใหม่ อ่ะ เราลองเลือกไฟล์ใหม่ อ่า โอเค select ชีตที่หนึ่งคอลัมน์ อ่ะ ทีนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็น product name นะคะ เป็น product name หัวข้อจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หัวข้อจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง ปุ๊บ นี่เลือกไหม ไม่ต้องติ๊กเลือกก็ได้นะคะ ลองเซฟก่อน ตัวนี้จะขึ้นเป็น data successfully saved เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ให้เราไปที่ตัวที่เป็นส่วนเสริมเหมือนเดิม ตัวนี้จะยังไม่มานะ เราจะต้องไปอัปเดตฟอร์มก่อน คลิกไปที่ Dynamic Field แล้วก็คลิกเลือกอัปเดตฟอร์ม ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เวลาทำงานสักครู่หนึ่งอย่าลืมนะคะ ในฐานข้อมูลของเราจะต้องเป็นในลักษณะของชื่อสินค้าที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอเคไป เราจะเห็นแล้วว่าตัวนี้ขึ้นมาอัตโนมัติ อันนี้คืออะไร อันนี้คือตัวที่เป็นฟังก์ชันเสริม add-on เสริมที่เขาแนะนำขึ้นมานะคะ ถ้าใครอยากใช้ก็กดใช้ ถ้ายังไม่อยากใช้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ อ่า เราจะเห็นแล้วขึ้นมาหมดเลย ทีนี้เราสมมุติว่าเราลองเพิ่มนะคะ เราลองเพิ่มเข้าไปอีกแถวหนึ่ง สองแถวแล้วกัน test หนึ่งกับ test สอง ตรงนี้จะขึ้นมาไหมนะคะ เราจะต้องไปคลิกที่ส่วนเสริมอีกเหมือนเดิมนะคะ พอเราเพิ่มใน Google Sheet เสร็จแล้ว เราไปคลิกที่ส่วนเสริมอีกเหมือนเดิมแล้วก็อัปเดตฟอร์ม อันนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง อ่าโอเค เรียบร้อยนี้เราจะขึ้นมาแล้ว test หนึ่ง test สองนะคะ test หนึ่ง test สอง นี่แหละวิธีการนะคะอัปเดตนะทวนอีกครั้งหนึ่งเราจะต้องมีฐานข้อมูลที่เป็น Google Sheet ที่เป็นชื่อที่เราต้องการนะคะใส่เข้าไปในหัวข้อย่อย ซึ่งหัวข้อย่อยในชื่อนั้นจะต้องมีหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นให้เราไปดาวน์โหลดส่วนเสริมที่ชื่อว่า Dynamic Field ขึ้นมา แล้วก็ ใช้เป็น Create Mapping นะเลือกไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ จากนั้นก็มากด Update Form ที่ส่วนเสริมอีกเหมือนเดิม เท่านี้ชื่อต่างๆก็จะเข้ามาอยู่ในนี้อัตโนมัติแล้วนะคะ ก็อันนี้วิธีการง่ายๆนะคะ ก็เจอกันครั้งหน้ากับ หัวข้ออื่นๆต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ